สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Star Wars Legacy กันนะครับ โอ้ยทำไมเครื่องมันแรงจังวะ เฮ้ยทำไมเครื่องมันแรงจัง มันก็สร้างมาเลยนะครับมันเข้าไปเล่นเลย อืมโอเค มันให้ทำอะไร ขั้นแรกเออให้อัพอู้ เยอะจัง อัพให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะอัพให้หมดเลยนะครับทุกคน ดูดิอัพให้หมด อัพให้หมด หายกันไปนานคลิปยาวเลยใช่ไหมครับทุกคน คิดถึงแม่ครับคลิปยาวอ่ะผมอะ ไปเริ่มเล่นกันได้ โอ้ว้าวเฮียอะไรเนี่ย โอ้เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้เฮียทำกันเลยตำนาน ว้าวว้าววุ่นเลยทีนี้ แล้วเงินเพิ่มด้วยเยโด คือที่แม่ที่พร้อมแล้วในขั้นแรกโอ้โห อืม และซึ่งเราเป็นสายยักษ์งั้นเราก็มีไปที่ยักษ์ โอ้ยอะไรเนี่ยไม่กด โอ้โหว้าวว้าวว้าวกูกับกูแก ไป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  เต็มแล้วเหรอเนี่ย ไปไปไปสู้ต่อไปทุกคน สู้ต่อไป มาแล้วตัวยักษ์หน่อย ตัวยักษ์ ยอ ก็มาดิอีโต อืม เราอยู่นั่นแหละเอาไว้ก่อนนั่นแหละ โอเคแล้วทีนี้เราก็ต้อง เอ่อทำอะไรกันดี ไปอ่ะ เฮ้ยลงไปที่มันด้วย เออ แม่ ทำอะไรทำอะไร มาดิ เฮ้ย โอ้เหี้ย มาละ มาดิดอกโอ้ให้ให้คนเงินเนี่ยเราสามารถได้สักร้อยตัวเลยเนี่ย เดี๋ยวทำอะไรวะน่ะ เดี๋ยวคนคนลงมาได้ไงแสดงว่าน้อยเกิน มันก็เลยเดิน มาดิใช่โอเคทุกคนขับฐานก่อน ตัวฮิมก็เดินซ่าเกินวะเนี่ย ว้าวขอบคุณเพื่อน โอเค ภารกิจนี้ก็มาโอ้ easy ไหนดูดิ มีอะไรเปล่า อี มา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  แม่งเดอะคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรออีดอก ที่ว่าเอาเอาไปดิ มา มาดิ มาดิดอก แน่จริงก็มาดิเออโอ้โห เออ โอ้ยัก ยักษ์ยักษ์แล้วด้วย โอ้โห โอ้ยอยากจะกินน้ำแข็ง เพิ่มแป๊บ จะกินน้ำแข็งมันก็ก็ต้องมาเล่นกับกินน้ำแข็งว่า นี่ตายแล้วแม่เลย เอาอะไรยักษ์ใครตาย โอ้ยักษ์ยักษ์เขาตาย ตีตีมันตีมันตัว เล็ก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  แรก โอ้อะไรอ่ะ โอ้ ไอ้นี่ ยักษ์หัวเท่าเกือบเกือบร้อนใจเหี้ย กูไม่กินเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวดิเฮ้ย ไม่สังเกต ไอ้เลือดเซลล์ของสปาร์ตา ที่แม่งเดี๋ยว ไม่ต้องเก่งพวกไหนไว้ดอก ไม่ตายก็ เลี้ยงไม่เอาโอ้โอ้แล้ว หนีไปแล้วแล้วหนี หนีดอก หนีดอก รอยยักษ์แห้ง อืม จริง อะไรกัน ไปก่อนไปก่อน นี่นี่อะไร โอ้โหเหี้ยแม่งแม่งมาเป็นแก๊งเลย ทีนี้เราก็อยู่แล้ว ให้เขาบอกว่าให้อยู่ เมื่อไปไกลๆก็แม่ง แหลกชิบหาย แม่งแหลกชิบหาย เฮ้ยมาตั้งหลักก่อนแม่งแหลกมาก ฮะอะไร โอ้ยอะไรไว้ดอก โอ้ยเหี้ย รวยแล้วอีดอก โอเค โอเคมากลับมาตั้งหลักก่อน โอเคตัวฮิวมันยังอยู่ครบ โอ้ ตัวฮิวแบบโอ้ เหี้ยแม่งฝูงซอมบี้ว่ะเว้ยก็ใครเป็นเสียงใครยิงวะ อ๋ออีนี่เอง เฮ้ยบุกมันดิ มันคิดว่าเก่ามันเปล่า เออเออเดี๋ยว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  โอ้ มันมาแล้ว โอ้ดิ ในเพื่อนในเพื่อน โอ้ย เยี่ย แรก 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 เฮ้ยนี่เป็นคนทำคน จะเล่นต่อไปไม่ได้แล้วเล่นพักต่อพักต่อ